Tepee สามสองห้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นเต็นท์ที่น่าสนใจมาก กางง่าย แล้วก็บอกเลยว่าเท่มาก นะครับผม ที่กางง่ายอย่างที่บอกก็คือมันจะมีเสาตัวเดียวนะครับ ที่อยู่ด้านในส่วนกลาง ดันขึ้นไป เอาฟลายชีทคลุม มีที่นอนแล้วครับผม แล้วที่สำคัญที่สุดของ การเปลี่ยนแปลงนี่คือการใช้วัสดุครับผม ถ้าเห็น ตัว fly sheet เนี่ยนะครับ จะเป็นวัสดุใหม่ที่ที่ชื่อว่า Tex Fiber นะครับผม ความรู้สึกจะเหมือนกับผ้าใบเหมือน canvas เลย เอาสีผิวสัมผัสเนี่ยแบบ ต่างจากโพลีเอสเตอร์โดยสิ้นเชิง เป็นวัสดุใหม่ ซึ่งทำให้เกิด เขาเรียกอะไร ความรู้สึกเหมือนกับเต็นท์ผ้าใบเลย เท่มาก สวยนะครับ เราก็สามารถ ม้วน ประตูด้านหน้าให้กลายเป็นการเปิดเต็นท์ได้นะครับ มันจะมีตัวล็อกมันนี้ เห็นไหมครับผม นี่คือตัว fly sheet นี่ตัว inner tent ครับ ถึงจะแม้จะเป็นเต็นท์ตัวเล็กๆนะครับ แต่ว่าการระบายอากาศไม่ใช่ย่อยเลย จะเห็นสังเกตเห็นประตูมุ้งด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังนี่ บัลเริ่มเลยครับผม ลม flow Tepee สามร้อย ยี่สิบห้าเนี่ยครับผมผมว่ามันเหมาะสำหรับมาทักสองคน วัยรุ่นวัยรุ่นนะครับ มีแผ่นรองนอนสองอันสามารถเข้าออกได้สองทางนะครับผม ข้างในก็จะมี inner เนี่ยมีมุ้งระบายอากาศ ซึ่งต่อเชื่อมกับ fly sheet ที่มีโพรงมุ้งอยู่ข้างนอก ผมถือว่าเป็นเต็นท์ที่น่าใช้มากครับ ภายในเต็นท์ก็จะมีช่องเก็บของ น่ารักน่ารักไว้เก็บใส่กุญแจรถโทรศัพท์มือถือนะครับผม แล้วก็จะมีช่องซิปปิดเปิดเพื่อที่จะเอาพวกเครื่องใช้ไฟฟ้ามาใช้จากข้างนอกครับ Tepee สามสองห้า เป็นเต็นท์ที่กางง่ายเท่เหมาะสำหรับครอบครัวเล็กๆ หรือว่าสองคนนะครับผมที่จะพาท่านไปชื่นชมธรรมชาติได้อย่างง่ายดายแล้วมีความสุขครับ